นี่เขาเอิ้นว่าตีนผีม้วนริมเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ตีนผีม้วนริม มื้อนี้มีงานม้วนริมเด้อจ้ะ เฮาก็สิเอาใส่นี่เนาะ แหย่เข้าไปในรูมันนี่ เห็นบ่ล่ะ นี่เฮาก็สิจับม้วนริม มันสิเป็นริมผ้าน้อยๆ มันสิเป็นม้วนริมแบบนี้จ้ะ นี่เนาะ ริมน้อยๆแบบนี้ วันนี้เสนอตอนม้วนริมชายแขนเสื้อนะคะทุกคน ม้วนริมน้อยๆนะจ๊ะ ใส่ตีนผีม้วนริมเด้อนี่ แหย่เข้าไปในรูแล้วเราก็ป้อนผ้าเข้าไปให้มันเสมอมือ เห็นไหม ก็สิม้วนเข้าไปแบบนี้ อันนี้ <laughs> ตั้งจักรเอง ตั้งอันนี้เองเด้อจ้ะ ตั้งโทรศัพท์เองเนาะ เอามากอดไว้ในขา ก็สิแหย่เข้าไปแบบนี้เนาะ นี่แหย่ผ้าเข้าไปแบบนี้ ให้มันม้วนเข้าไปในรูนี่ แล้วก็จับม้วนหม่องนี้ให้มันได้ส่ำนี้เด้อ จั่งสิม้วนริมสวยเนาะ ก็สิเข้าไปแบบนี้ ก็สิม้วนไปจั่งซี้เนาะ อันนี้มันเหยียบเร็วบ่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ในขา นี่เป็นแบบนี้จ้า มันเป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ ออกมาสิเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่คือการม้วนริมนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอจบแค่นี้เด้อ นี่เด้อ ตีนผีม้วนริมแบบนี้เด้อจ้า ผ้าเข้าไปมันก็คือตีนผีธรรมดา เอาเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อน นี่เอาแหย่ผ้าเข้าไปแบบนี้ นี่แหย่เข้าไปตามรูนี่ เข้าไปปุ๊บเราก็เย็บเลย นี่มันสิม้วนออกมา เห็นบ่ ม้วนออกมา แล้วก็ป้อนผ้าเข้าไปตามมันนั่นน่ะ นี่จ้า เป็นแบบนี้เลย นี่ ขอจบคลิปแค่นี้เลยจ้า